สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะ เปิดเรียนเป็นวันที่ 3 แล้วค่ะ เป็นการเปิดเรียนแบบออนไซต์นะคะ ส่วนเด็กๆที่เรียนทางคลิปนะคะ เรียกว่า on demand อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ตั้งใจเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะมีการตรวจโควิดนะคะ โดยการแหย่โพรงจมูกนะคะ นักเรียนที่มาโรงเรียนทั้ง 19 คนนะคะ ไม่มีใครเป็นโควิดนะคะสำหรับนักเรียนที่จะมาในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็คือวันที่ 13 นะคะ วันที่ 13 ถึงวันที่ 17 เด็กๆชั้นป.1 ถึงจะมาเรียนนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะหยุดเรียนกันนะคะ ก็อาจจะมีการสุ่มตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมคัดลายมือของเรานะคะ เป็นครั้งที่ 24 ค่ะ ครั้งที่ 24 แล้วนะคะ เด็กๆอ่านและเขียนได้หรือยังคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆเห็นจุดสีแดงของคุณครูแล้วนะคะ เราจะออกเสียงไปพร้อมๆกัน หรือเด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ แต่ต้องอ่านทุกคนนะคะ จะได้อ่านได้เขียนได้ค่ะ มีเด็กหลายคนมาโรงเรียนแล้วอ่านหนังสือได้เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ดาว ดำ ดิน ดินสอ ดี ดึง ดื่ม ดื้อ ดุ ดู เด็กๆ คะ หลังจากที่อ่านเป็นคำแล้ว เราจะมาอ่านสะกดคำกันค่ะ พร้อมนะคะ ดออาวอดาว ดออำดำ ดออินอดิน ดออินอดิน สออสอ ดินสอ ดออีดี ดออึงอดึง ดออือมอดื่ม ดื่มไม้เอกดื่ม ดออือดือ ดือไม้โทดื้อ ดออุดุ ดออูดู เด็กๆ ลองทบทวนอ่านเป็นคำ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ส่งเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 ดาว ดำ ดิน ดินสอ ดี ดึง ดื่ม ดื้อ ดุ ดู เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ เขียนตัวให้เต็มบรรทัด เขียนหัวกลมๆ ตัวโตๆ ตั้งใจเขียนนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองค่ะ เดี๋ยวไปดูตารางเรียนกันนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ หลังจากคัดลายมือนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ส่วนคอมพิวเตอร์ดนตรีและซ่อมเสริมนะคะ คุณครูขอบูรณาการในวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ มีอะไรสามารถซักถามคุณครูได้ในไลน์นะคะ